สวัสดีครับ ผมแม็กซ์นะครับ ช่วงนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งนะครับ ชื่อรักป่วนก๊วนออฟฟิศนะครับ Work from Heart ในซีรีส์เรื่องนี้นะครับเขาเขาก็จะแบ่งเราเป็นคู่ๆ แล้วว่ามันบังเอิญที่คู่ของผมนะครับ ต้องมีเพลงประกอบซีรีส์แล้วผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วรอบหนึ่งครับว่าการร้องเพลงเนี่ยเป็น kryptonite ของผมครับเลย ตอนที่พี่เขาแถลงข่าวมาว่าแบบเอออยากให้น้องแม็กร้องเพลงประกอบซีรีส์ผมก็ทำหน้าอึ้งครับแบบว่า พี่รู้ skill ในการร้องเพลงของผมใช่ไหมผมอ่ะเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ได้ร้องเพลงเพี้ยน แล้วก็เสียงก็ไม่ดี แล้วพี่เขาบอกว่าเออ น้องลองดูเหอะ ผมก็อ่ะโอเคก็ได้ ผมก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองอ่ะไม่ไม่ค่อยเก่งเรื่องนี้เลย เราก็ไม่เคยเปิดใจให้ตัวเองร้องแบบเออเป็น independent แบบเนี้ยแต่ว่าตอนที่มันมีคนมาผลักอะแบบว่าเอออยากให้น้องทำอะแบบน้องต้องทำอะมันมีความกดดันที่มันกลายเป็น positive energy ได้แบบว่าเอออย่างน้อยเรามีโอกาสที่ได้ลอง เพราะว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทำมามากๆครับ อืม
One two three let's go.
หยอดกันไปอย่างนั้นให้รู้ว่ามีใจ ตกกันไว้อย่างนี้ให้เธอได้รู้ไป แต่ก็ยังกลัวตัวยังไม่ ใกล้กันเกินไป กลัวจะทำให้เธอนั้นไม่สบายซ่อนไว้ในภารกิจก็คือเรามีแค่ สาม วันเพื่อฝึกร้องเพลงนี้ให้ได้ ตอนที่ผมไปคุยกับพี่เขาอะเขาก็บอกว่าแบบเออถ้าเกิดน้องทำไม่ได้ เดี๋ยวหาคนมามาร้องให้ก็ได้ แต่ว่าอยากให้น้องแม็กซ์เป็นคนร้อง เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ของน้องแม็กซ์อะเราก็แบบอ่ะโอเค พอเข้าใจได้นั้นผมจะเต็มที่เลยครับ วันแรกรู้สึกกดดันมากเลยครับเพราะว่าพี่เขาส่งตัวอย่างมาให้แล้ว แล้วแบบว่ามันมีตั้งทั้งแบบท่อนคอรัสแล้วก็อยู่ดีๆ ก็มีท่อนแรปโผล่มาเลย มันไม่ใช่แค่ร้องเพลงให้เพราะมันต้องแรปให้เพราะด้วยครับ แล้ว
แม็กแรปเองด้วยเหรอ
ใช่
โจทย์ได้แรปด้วยเหรอ
ใช่ได้ร้องได้แรป หยอดไปอย่างนั้นให้รู้ว่ามีใจ ตกกันไว้อย่างนี้ให้เธอได้รู้ไป แต่ก็ยังแอบกลัวเธอ จริงๆ เธอยังไม่มีใครใช่ไหม มีใจกับฉันบ้างไหม ถ้าเธอคิดว่าใช่ก็ไม่ต้องกลัว ฉันจะรอเธอชัวร์ไม่มัวจะเชื่อใจได้ นั่นแหละก็รู้สึกว่าโหหนักอยู่นะ เลยผมก็เข้าเรียกว่าห้องเรียนแล้วกัน แล้วก็แบบไปเจอคุณครู ผมก็นึกว่าโอ้โหครูแบบน่าจะโหดแน่เลย เรามีแค่เวลา สาม วันจากคนที่ไม่เคยไม่เคยร้องมาก่อนเลย เราก็แบบกลัวๆแต่ปรากฏว่าคุณครูโคตรชิลเลยแบบว่าเข้าใจผมอะว่าแบบเออน้องเขาไม่เคยทำมาก่อนเลย เราก็จะชิลๆกับเขาเราก็จะอธิบายแบบสไตล์เด็กอนุบาลว่าแบบเออมันมีโดเรมีฟาซอแบบเนี้ยก็ฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆ มันก็ มีบางจังหวะที่ผมร้องไม่ถึงแบบคีย์หรือว่าโทนที่ถูกต้องก็แบบซ้ำเรื่อยๆ จนกว่าจะแบบได้สักบรรทัดหนึ่งอะแล้วก็ต้องร้องบรรทัดนั้นแบบซ้ำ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 ไปเรื่อยๆ
แล้วนี่เพลงนี้นี่ร้องคนเดียวหรือร้องคู่
เอ่ออันนี้ร้องคู่ครับ ผมร้องคู่กับคุณหญิงนะครับ ก็เป็นคู่ในซีรีส์ของผม ก็มีความกดดันขึ้นไปอีก เพราะว่าถ้าเกิดผมร้องเพี้ยนแล้วคุณหญิงเขาทำได้ดีมากๆ มันก็จะแบบอ้าวเราอีกแล้วทำไมเราทำได้แค่นี้วะ มันก็ต้องแบบ repeat ไปเรื่อยๆ จนกว่าทั้งคู่เนี่ยจะแบบอยู่ใน same level ด้วยกัน วันที่ สอง ก็เหมือนเดิมครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีพื้นฐานมากขึ้นแล้วภายใน หนึ่ง วัน จากร้องเพี้ยนมากๆก็กลายเป็นโอเคโทนได้อยู่ แล้วก็เราก็ฝึกไปเรื่อยๆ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 จนกว่าคุณครูก็บอกว่าแบบเออแม็กอะร้องได้ นั้นเราไปเจอกันที่ห้องห้องอัดเลยครับแบบเนี้ยเราก็ว่าอ้าวผ่านเฉย ซึ่งในห้องเรียนกับห้องอัดเนี่ยคนละอย่างเลยครับโอเคเดี๋ยวผมพาเข้าห้องอัดนะครับนี่ก็จะเป็นห้องแบบ กว้างๆที่มี area สำหรับการอัดเพลง ข้างในนะฮะก็จะมี of course your microphone แล้วก็มีไอตัวนี้เพื่อจะได้แบบผมที่เอาไว้อ่าซับแล้วก็กรองเสียง
ซับเสียง
ตัวนี้ ก็หลักๆเลยมีอยู่ สาม อย่างที่เขาให้ผมใช้ก็คือ recording ก็คือตอนที่เราร้องใช่ไหมแล้วก็เขา playback ให้เราฟัง แล้วเราต้องร้องทับอ่ะ อันนี้คือปรับความดังของเสียงของตัวเอง บางคนก็ชอบฟังเสียงตัวเอง บางคนก็ไม่ชอบก็แล้วแต่ อย่างหนึ่งก็คือเอ่อ level ของ volume ทั้งหมด ก็คือความดังของเสียงเพลง เสียงร้องนะครับ
แล้วก็ headphone
ก็จะมี headphone แล้วก็ที่สำคัญเลยน้ำ แล้วอันนี้ก็เป็นของผมนะครับผมวันนี้พกเอ่มน้ำอุ่นผสมน้ำผึ้งมะนาวมา
เตรียมตัวมาดี
ใช่ <laughs> ต้องต้องให้แบบคอมันเปิดเสียงจะได้ออกมาเพราะๆคือข้างในนะครับเขาให้ผมอัดมาสามรอบแล้วก็เขาก็จะดูว่าอันไหนเข้ากับท่อนที่ต้องไป
ครับ
merge ด้วยกันที่สุด คือแค่มาคัดเลือกว่าอันไหนดีครั้งแรกที่มาในห้องเนี้ยกดดันมาก เพราะว่า มันเป็นห้องที่แบบเงียบมากเลยแบบเราได้เสียงเรากลืนน้ำลายทุกอย่างเลย เราได้ยินเสียงตัวเองแล้วมันแบบก็ต้องทำตัวให้ชินกับการที่ได้ยินเสียงตัวเอง แล้วก็ฟังคนที่อยู่ตรงข้ามกระจกด้วย ถ้าปิดไม่มิดคอยบอกไป ว่ารักไม่ห่าง คอยบอกไป ว่ารักไม่ห่าง ถ้าปิดไม่มิดคอยบอกไป ว่ารักไม่ห่าง เนี่ยครับเป็นจุดที่พี่บอกว่าขอฟังผมจะเอาหูฟังออกเพราะว่า <laughs> ไม่ชอบเสียงตัวเองเนี่ยมันยากตรงที่เราต้องมา collab กับอีกคนหนึ่งก็คือจังหวะแล้วก็ความยาวของบางคำมันต้องเท่ากัน ก็ต้องหลาย take หน่อย ห่างกันอย่าเพิ่งใกล้ชิด ถ้าปิดไม่มิดคอยบอกไป ว่ารักไม่ห่าง
ชอบเข้ามา
เฮ้ยจังหวะได้นี่คุณแม็กอะ
ว่ารักไม่ห่าง
แต่นี่ก็ดูแบบ
ยาว
แต่มัน
ดูจง
เลย
ดูจงใจไปหน่อย
จงใจมาก
ห้องอัดกดดันชิบเป่งเลย ตื่นเต้นมากเลยก็แบบ แบบร้องร้องไม่ค่อยได้ร้องเพี้ยนบ้างก็แบบหลายหลาย take อยู่ ช่วงนั้นเราต้องทำงานตามมาตรการครับ ก็ยิ่งมี pressure เกี่ยวกับแบบเวลาก็ยากแล้วสองก็คือเราเป็นแบบมือใหม่เลย มาเจอในห้องอัดก็กดดัน เพราะแบบ environment มัน <sighs> มันทุกทุกอย่างกดดันมาก
นี่ติดใจเรื่องหนึ่งนะคือไอ้ท่อนร้องธรรมดาไม่เท่าไหร่ท่อนท่อนแรปเนี่ยฝึกนานไหม
เป็นคนไม่มีคารมที่มันคมคาย อยากจะพูดก็อึกอักทุกที ถ้าเธอใจตรงกันเธอก็พูดมาเด้
อ๋อ
ตัวเราในระยะห่าง
อย่างเงี้ย
โอเค
แล้วทำไมแรปทั้งเพลงอ่ะมันไม่แรปแบบนี้ คือมันต้องแรปแบบให้มีอารมณ์อ่ะหนูร้องแบบไม่มีอารมณ์
ท่อนแรปฝึกนานไหมฝึกนานมากๆหลาย take มากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยแรปแบบมันมันพูดไวสองมันเป็นคำที่แบบผมเป็นคนที่พูดไม่ชัดอะแล้วตอนนี้มันต้องมาแรปเร็วๆ ให้ชัดๆอะมันค่อนข้างยาก เลยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาอัดหนึ่งคำแล้วก็อัดอีกคำหนึ่งแล้วก็เอามาแบบเอามา
อ๋อ
mix กันแบบนี้แล้วก็ใส่ auto-tune ให้มันเข้ากันมันก็แบบ flow ได้ดี ปกตินะครับแบบพวก professional อะมันจะเป็นแค่แบบสีเดียวอะแต่ของผมอะเป็น <laughs> เป็นสายรุ้งเลยครับแบบว่า โอ้โห หนักอยู่อะประสบการณ์นี้เป็นประสบการณ์ที่ท้าทายมากๆครับ เพราะว่าผมเป็นหมาป่ามาตลอดทำอะไรก็แบบทำด้วยตัวเองไงใช่ไหมแล้วตอนที่มันมีอะไรที่เกี่ยวกับการร้องเพลงเข้ามา เราก็จะแบบตัดมันเลย เพราะว่าเรารู้เราทำไม่ได้ แต่ว่าตอนที่มันมีคนมาแบบผลักเราให้แบบลองดูลองดู you have all the support you need you มีคุณครู you มีคนนู้นคนนี้ที่จะมา support ตลอด มันก็เป็นอะไรที่แบบ empowering หน่อยว่า เออ เราก็สามารถทำได้ในระดับที่เราพอใจ อุปสรรคหนึ่งเลยนะครับก็คือเสียงในหัวของเรา ก่อนที่เราจะทำอะไรเราเราก็ต้องคิดก่อนใช่ไหมแล้วปกติแล้วอ่ะตามแบบ psychology philosophy อ่ะเขาจะบอกว่าเสียงในหัวเราอ่ะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง negative เราไม่รู้ว่าเราทำได้หรือว่าไม่ได้อ่ะในหัวจะบอกว่าเราจะทำไม่ได้ประจำเลยครับเลยถ้าเกิดเราเป็นเพื่อนสนิทกับเสียงในหัวเราเนี่ยแล้วเราลองทำในสิ่งที่เราไม่เคยคิดว่าเราจะทำได้อะมันจะออกมาดีครับแล้วมันจะเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เราจะจดจำไปตลอดสำหรับใครที่มีโปรเจกต์หรือว่ามีความฝันที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วไม่ได้มั่นใจว่ามันจะ success ไหมอะลุยเลยครับ ลองดูพลาดก็ไม่เป็นไร มันคือการใช้ชีวิตอะ <laughs> ก็นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังใน channel นะครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆยังงงว่าพี่แม็กไปร้องเพลงอะไรมา คุณสามารถ search รักไม่ห่างใน Joox Spotify Apple Music YouTube แล้วก็ไปฟังผมร้องเพลงได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ในคลิปนั้นด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ คอมเมนต์ subscribe แล้วอยากให้ผมทำอะไรในคลิปต่อๆไปก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ วันนี้ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ จะคิดเหมือนกัน บ้างไหมอยากรู้จริงๆ เธอยังไม่มีใครใช่ไหม มีใจกับฉันบ้างไหม
ถ้าเธอคิดว่าใช่ก็ไม่ต้องกลัว ฉันจะรอเธอชัวร์ไม่มั่วแต่เชื่อใจได้
เธอก็รู้นี่นาว่าฉันมันขี้อาย เป็นคนไม่มีคารมที่มันคมคาย อยากจะพูดก็อึกอักทุกที